สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับผม อยู่ในช่องอาจารย์อาร์ตพาม่วนนะครับ อ่ามื้อนี้มาต่อกันที่ อี พี ที่สองเลยนะครับผม อ่าสำหรับใครที่บ่ทันได้เบิ่ง อี พี แรกนะครับผมย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับ มาครับผมสำสำหรับเพลงสหายสุราครับผมอ่าอันดับแรกตั้งสายครับผม A minor มีลามีอ่าหรือว่า E A E นะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผม ขออภัยในเสียงรถนำนะครับผม <laughs> มาครับผม มาเบิงเดี๋ยวมาเบิงผมเล่นให้เบิงก่อนนะครับ <coughs> อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า มาเบิงมาเบิงทีละห้องเลยนะครับผม <coughs> อ่า ฟานี่ฟาเต็มนะครับ สายสายหนึ่งช่องหนึ่งอ่า ฟาเต็ม <coughs> อ่าตอนตอนแรกดีดฟาสามครั้งก่อนครับผม สลับปิกขึ้นลง อ่า ฟาฟาฟาโดฟาซอลลาโดลาซอลฟา อ่าซอนกับสายหนึ่งปกติเฮาเนี่ยแหละครับผม ซอลลาโดลาซอลฟา ฟาฟาฟาซอลอ่าโดนี่โดสิเป็นสายสองนะครับผม อ่าโดสายสอง ฟาฟาฟาโดฟาซอลลาโดลาซอลฟา อ่าวรรคต่อไปครับผม มีมีมีกอปิกครับผม สามครั้งเหมือนกัน มีมีมีฟาซอน มีมีมีฟาซอนลาซอน มีมีมีฟาซอนลาซอนโด อ่าซาซาครับผม ผมกับหลงคือกัน <laughs> มีมีมีอ่าพร้อมพร้อมกันเลยนะครับผม มีมีมีฟาซอนลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนมี อีกรอบครับผม ช้าๆนะครับ มีมีมีฟาซอนฟานี่เต็มนะครับผมฟา มีมีมีฟาซอนลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนมี สำหรับไผบ่ทันค่อยๆนะครับผมค่อยๆหยุดคลิปเบิ่งค่อยๆรีเบิ่งนะครับผมอ่าอีกรอบนึงครับผมสำหรับห้องนี้นะครับ มีมีมี มีมีมีฟาซอนลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนมี อ่าวรรคต่อไปครับผม อ่า เรมีซอนลาลาโดลาซอนมีเรฟามีเร อ่าช้าๆครับผม เรเรนี่สายสองนะครับผมสายสายสองช่องสองอ่าช้าๆครับไปพร้อมกันอ่ะสามสอง เรมีซอนลาลาโดลาซอนมีเรฟามีเร ฟาเต็มนะครับผม อ่าประมาณนี้ บ่ทันกะรีเบิ่งได้นะครับผมมา ห้องต่อไปครับผมสุดท้ายแล้ว อ่าช้าๆครับผม พร้อมกันครับสามสอง โดลาลาโดมีโดลาลาโดมีอ่ะหลง <laughs> เอาไหมครับผม อ่าไม่ต้อง โดลาลาโดเร <coughs> โดลาลาโดเรมีซอน ลาซอนมีโดเรมีซอนมีเรโด ช้าๆครับผมอีกรอบครับผม สามสอง โดลาลาโดเรมีซอนซอนลาซอนมีโดเรมีซอนมีเรโด อ่ามันนี้ร่วมหมดนะครับผมร่วมหมดเลย อ่าผมเล่นในเบื้องก่อนนะครับผมไปพร้อมกัน ฟาฟาฟา อ่า ไปพร้อมกันครับผม ฟาฟาฟาโดฟา ซอนลาโดลาซอนฟา มีมีมีฟาซอนลาซอน มีมีมีฟาซอนลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนมี เรมีซอนลาลาโดลาซอนมีเรฟามีเร โดลาลาโดเรมีซอนลาซอนมีโดลาลาโดเรมีซอนลาซอนมีโดเรมีซอนมีเรโด ประมาณนี้ครับผม อ่า จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวโน้ตผมอาจสิแบบบ่แม่นแน่นะครับผม แต่ก็พอไปได้ <laughs> สำหรับใครบ่เข้าใจก็ <coughs> อ่า ก็สามารถบอกได้นะครับผม อ่า สามารถบอกได้ สำหรับก็คลิปนี้ อี พี นี้มีประมาณนี้ครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพลงสหายสุรานะครับผม เล่นใส่ลายแห่ได้นะครับผม อ่า อย่างเช่นเรามาลายแห่จั่งซี้ อ่า อิหยังก็ว่าไปนะครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยครับ คันผิดพลาดประการใดผมก็กราบขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำนะครับผม เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ อ่า สำหรับ อี พี นี้มีประมาณนี้ครับผม อ่า สวัสดีครับ <coughs>